อ่าสวัสดีครับนักเรียน เนื่องจากวันนี้นะครับครูเปรมเห็นว่าฝนมันอาจจะตกหนักอีกนะครับ จากที่ตอน สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยฟ้าผ่าไม่หยุดเลยครูเปรมเลยเห็นว่าวันนี้อัดคลิปไว้ดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ดูตอนไหนก็ได้นะครับ เพราะนักเรียนต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับในการเรียนออนไลน์ ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายกับนักเรียนได้นะครับ เราจะมาดูกันในต่อกันในหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ หน้าที่ สิบเอ็ด ครูเปรมได้ให้เป็นการบ้านใช่ไหมครับ หน้านี้ครูเปรมเลยจะมาเฉลยให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยว่าการบ้านที่ทำมาเนี่ยทำมาถูกหรือเปล่านะครับ จากข้อที่สามนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าอยู่ดีๆนะครับ จากเนี้ยครับ เจ็ด กลายเป็น เจ็ดสิบ นักเรียนเลยรู้ได้ทันทีเลยว่า เจ็ด กลายเป็น เจ็ดสิบ เนี่ยแสดงว่าเราต้องเอา เจ็ด ส่วน สิบห้า เนี่ยมาคูณอะไรครับ ตัว เจ็ด ตัวนี้คูณอะไรถึงจะกลายเป็น เจ็ดสิบ ครับ ก็ต้องคูณ สิบ แต่ที่ครูเปรมบอกก็คือเวลาเราคูณเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ แสดงว่าคำตอบก็จะได้แล้วครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ เห็นไหม เราก็จะได้คำตอบตัวด้านล่างแล้วครับ ว่าในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยของเราเนี่ยดังนั้นนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมของเรา อ่า ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมของเราคือ คืออะไรครับ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง คำตอบของเราก็จะตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า นี่คือการบ้านของเรานะครับ ถัดไปครับ ตรงนี้ดูที่ด้านล่างครับ จาก เก้า กลายเป็น เจ็ดสิบสอง ครับ เด็กๆ อ่ะ เก้า กลายเป็น เจ็ดสิบสอง เรามาดูกันครับ เก้า ต้องคูณอะไร เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ต้องคูณด้วย แปด ครับ ก็ต้องคูณด้วยทั้งเศษและส่วน เราก็คูณเสร็จก็จะกลายเป็น แปด ห้า สี่สิบ ครับ ห้า แปด สี่สิบ เนาะ ส่วนด้วย เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ครับ เห็นไหม ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนของเรา เราก็จะได้แล้วครับว่าคือ สี่สิบ นั่นเอง ดังนั้นครับ สี่เหลี่ยมคือช่องสี่เหลี่ยมของเราคือ สี่สิบ นั่นเองครับ คำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ เห็นไหมการบ้านที่ครูเปรมให้ไปไม่ยากนะครับ ถัดไปตัวนี้ครับ อยู่ดีๆจาก สิบสอง กลายเป็น สาม แสดงว่ามันลดลง ถ้ามันลดลงครูเปรมบอกแล้ว การทำเศษส่วนไม่คูณก็หาร ถ้าลดลงต้องหารอย่างแน่นอนครับ เราก็มาดูเลย สิบหก ส่วน สิบสอง สิบสอง มันถูกหารด้วยอะไรครับ มันถึงกลายเป็น สาม ก็ต้องถูกหารด้วย เอ่อ สี่ นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะว่า สี่ สาม สิบสอง เนาะก็จะได้ครับด้านบน สิบหก หารด้วย สี่ สี่ อะไรได้ สิบหก สี่ สี่ สิบหก ครับ เห็นไหมครับ ได้ผลหารออกมาเป็น สี่ ส่วนด้วย สาม นั่นเองครับ แสดงว่าคำตอบช่องสี่เหลี่ยมของเราด้านบนออกแล้วเห็นไหมตรงนี้เนาะ ก็จะกลายเป็นดังนั้นครับ สี่เหลี่ยมของเรานะครับมีค่าคือสี่นั่นเองครับคำตอบของเราคือสี่ครับโอเคไหมง่ายนะครับถัดไปตัวนี้ครับจากห้าสิบห้ากลายมาเป็นห้าครับ มันลดลงอีกแล้วถ้าลดลงแสดงว่าเราต้องหารอย่างแน่นอนถูกไหมแสดงว่าเราต้องหารด้วยอะไรครับถึงกลายเป็นห้า สิบเอ็ดนั่นเองครับสิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้าไงเวลาหารก็หารทั้งเศษและส่วน ถูกไหมครับ ก็จะได้คำตอบเป็นด้านบนนะครับได้ห้าครับส่วนด้านล่างครับด้านล่างเด็กๆได้อะไรครับสิบเอ็ด สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบถูกไหมฮะแสดงว่าได้สิบนั่นเองแสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมครับดังนั้นครับ สี่เหลี่ยมของเรานะครับก็จะเอ่อคือ สิบนั่นเองครับคำตอบของเราก็คือสิบนั่นเองเห็นไหมการบ้านที่ครูเปรมให้ไปไม่ยากเลยครับถ้านักเรียนถูกให้นักเรียนติ๊กถูกแบบนี้เลยนะครับเข้ามาใน หนังสือของนักเรียนเลยนะครับโอเคไหมอ่ะ เฉลยการบ้านนะครับถัดไปหน้านี้ครับคือเศษส่วนอย่างต่ำครับเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่เราไม่สามารถหารต่อได้อีกแล้วครับก็คือตัดต่อไม่ได้แล้วก็คือหารต่อไม่ได้แล้วเรามาดูกันเลยครับว่าเศษส่วนอย่างต่ำตัวแรกที่ครูเปรมจะสอนตัวนี้คืออะไรเราก็มาดูกันครับว่าแม่อะไรแม่สุคูณแม่อะไรที่หารสองและสี่สิบลงตัว อะไรครับที่หารทั้งสองและสี่สิบลงตัวต้องเป็นเลขคู่แน่นอนครับสองกับสี่สิบเนี่ยหารด้วยอะไรครับเราก็จะหารด้วย แม่สองก่อนละกันเนาะง่ายสุดหารด้วยสองครับ พอหารด้วยสอง สองหารสองได้หนึ่งครับสองหารสี่สิบครับวิธีการครูเปรมบอกแล้วคือการตัดสองอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ดึงศูนย์เห็นไหมกลายเป็นยี่สิบแสดงว่าผลหารของเราตรงด้านล่างก็คือยี่สิบเด็กๆดูครับหนึ่งกับยี่สิบมันมีแม่อะไรตัดได้อีกไหมมีแค่แม่หนึ่งถามว่าตัดแล้วเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมแสดงว่าหนูตัดอะไรต่อไม่ได้แล้วเพิ่มเติมอะไรไม่ได้แล้วครับคำตอบหนูออกเลยครับเศษส่วนอย่างต่ำของหนูคือหนึ่งส่วนยี่สิบ โอเคไหมครับถัดไปตัวนี้ครับยี่สิบห้ากับสี่สิบห้าหนูท่องแม่สุคูณมาครับทุกคนต้องเคยท่องแม่สุคูณมาอยู่แล้วสุคูณแม่อะไรครับที่มันเจอทั้งยี่สิบห้าและสี่สิบห้าเอาคุ้นเคยก่อนครับแม่ห้านั่นเองก็หารห้าทั้งเศษและส่วนครับ อ่ะห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าครับห้าอะไรได้สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้าถามเราต่อครับมีอะไรที่หารทั้งห้าและเก้าลงอีกไหมมีเฉพาะแม่หนึ่งแล้วเนาะไม่มีค่าอะไรแล้วก็จะได้คำตอบเป็นห้าส่วนเก้า นั่นเองครับ อ่าง่ายไหมง่ายนะครับถัดไปในข้อที่สามกับข้อที่สี่ครับมาดูต่อข้อที่สามครับสิบหกส่วนด้วยหกสิบสี่สุคูณแม่อะไรครับที่ลูกท่องแล้วเจอทั้งสิบหกและหกสิบสี่ นึกนึกดูนะครับหยุดคิดเอ่อหยุดหยุดคลิปนะครับแล้วก็ลองคิดก่อนนะครับว่าคือแม่อะไร หยุดเสร็จแล้วใช่ไหมคิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับหารด้วยแปดนั่นเองครับเพราะว่าแปด สอง สิบหก แปด แปด หกสิบสี่นั่นเองครับแปด สอง สิบหก แปด แปด หกสิบสี่เด็กๆครับสังเกตดูครับสองกับแปดเฮ้ยครูเปรมสองกับแปดเนี่ยยังหารต่อได้นะ ถูกไหมเราเอามันไปหารต่อได้ครับแม่อะไรครับที่หารได้ทั้งสองและแปดลงตัวท่องสุคูณแม่อะไรครับแม่สองนั่นเองหารต่อได้เลยครับเห็นไหมไม่ผิดนะครับสองอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สอง สองอะไรได้แปด สอง สี่ แปดนั่นเองครับ เห็นไหมครับแสดงว่าตัวสุดท้ายนี้ครับเราหารต่อไม่ได้แล้วนี่แหละครับคือคำตอบคือเศษส่วนอย่างต่ำของเราคือหนึ่งส่วนสี่นั่นเองครับเห็นไหม ถามว่าตัวนี้ใช่เศษส่วนอย่างต่ำไหมไม่ใช่นะครับเพราะมันยังสามารถเอามาหารด้วยสองต่อได้โอเคไหม ถัดไปครับสี่สิบแปดกับสามสิบครับอ่าลองดูครับว่าแม่อะไรที่หารมันลงครับ อ่าแม่อะไรครับแม่หกนั่นเองครับหยุดคลิปแล้วก็ลองคิดก่อนนะครับ อ่าหารด้วยหกครับหกอะไรได้สี่สิบแปดครับหก แปด สี่สิบแปดครับหกอะไรได้สามสิบ หก ห้า สามสิบครับ ถามว่าแปดกับห้ามีอะไรหารต่อได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะตอบเลยครับแปดส่วนห้านั่นเองครับ โอเคไหมตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับอ่าลองต่อนะครับอีกนิดนึงครูเปรมจะใบ้ต่ออีกนิดนึงตัวนี้ครับ สิบห้ากับยี่สิบห้า สิบห้าส่วนยี่สิบห้ามีแม่อะไรที่หารมันได้ครับชัดเจนมากแม่ห้า ห้า สามสิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า โอเคไหมที่เหลือนะครับครูเปรมจะให้หนูทำในคาบนะครับเพราะว่า อ่าทำในคาบนะครับห้าข้อตัวนี้โอเคไหม นะครับ ทำนะครับในคาบนะครับห้าข้อแล้วเดี๋ยวคาบหน้าครูเปรมมาเฉลยนะครับไม่ต้องส่งนะครับตัวนี้โอเคไหมไม่ต้องส่งมาเป็นการบ้านนะครับไม่ไม่ให้ทำในคาบเฉยๆนะครับ ถัดไปคือการเปรียบเทียบครับการเปรียบเทียบเศษส่วนครับการเปรียบเทียบเศษส่วนเด็กๆจะต้องทำหลักการเดียวนะครับคือการทำตัว ส่วน ให้ เท่ากันครับตัวส่วนคืออะไรตัวส่วนก็คือไอ้ตัวที่อยู่ด้านล่างครับลูกอย่างเช่นนี้ครับตัวส่วนเราจิ้มมาเลยครับสิบกับยี่สิบอุ้ย ครูเปรมหนูจะทำไงให้มันเท่ากันดีหนูก็เอานี่ไงสิบไปคูณสองได้ไหม ได้แต่เวลาหลักการคืออะไรการคูณหนูต้องคูณทั้งเศษและส่วนคูณไปเลยครับก็จะกลายเป็นสี่ สอง แปด สิบ สอง ยี่สิบเด็กๆครับสังเกตครับเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันยังตอนนี้ยี่สิบกับยี่สิบเท่ากันแล้วใช่ไหมถ้าเท่ากันแล้วลูกมาเปรียบเทียบเลขด้านบนเลยครับแปดกับสามอะไรมากกว่ากัน แปดมากกว่าครับหันด้านอ้ามากๆมาทางเลขแปดครับ หัวแหลมๆชี้ไปทางตัวน้อยครับคำตอบก็จะตอบตัวนี้ครับแปดส่วนยี่สิบมากกว่าสามส่วนยี่สิบหรือพูดง่ายๆก็คือสี่ส่วนสิบมากกว่าสามส่วนยี่สิบนั่นเองก็คือหลักการก็คืออะไรทำตัวส่วนให้เท่ากัน ถัดไปตัวนี้แปดกับสองเด็กๆลองสังเกตแปดกับสองหนูจะทำยังไงก็ได้หนูจะหารก็ได้คูณก็ได้อย่างเช่นข้อนี้ครูเปรมอยากหารบ้าง แปดหารด้วยอะไรมันถึงกลายเป็นสองหารด้วยสี่ครับเวลาหารก็หารทั้งบนทั้งล่างแต่เด็กๆสังเกตดูครับถ้าหารด้านบนถามว่าสามหารด้วยสี่ได้ไหมไม่ได้มันจะยากสำหรับหนูครับครูเปรมเลยไม่หาร ครูเปรมเลยมองว่าถ้าสี่กลายมาเป็นแปดได้ไหมได้ครับโดยการคูณ สี่ครับ สองกลายมาเป็นแปดได้โดยการคูณสี่แสดงว่าด้านบนก็คูณสี่คูณเสร็จปั๊บมันจะกลายเป็นสี่ส่วนแปดเด็กๆเปรียบเทียบเลยครับสามส่วนแปดกับสี่ส่วนแปด สี่ส่วนแปดมากกว่าครับหันด้านอ้ามากๆมาทางสี่ส่วนแปดหัวแหลมๆชี้ไปทางตัวน้อยเสมอนะครับจำเลยนะหัวแหลมๆชี้ไปทางตัวน้อยอ้ามากๆไปทางตัวมากโอเคนะครับ อ่ะอีกสักสองข้อ ถัดไปครับสิบสี่กับยี่สิบแปดดูที่ตัวส่วนครับสิบสี่กับยี่สิบแปดตัวนี้หุยสิบสี่ครูเปรมทำให้มันกลายเป็นยี่สิบแปดได้ครับโดยการคูณคูณอะไรคูณสองเก่งมากครับหยุดคลิปแล้วลองคิดดูนะครับ สิบสี่คูณสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบแปดแต่ด้านบนครับ เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่อุ้ยเด็กๆสังเกตเห็นอะไร มันทำไมกันครับ มันเท่ากันถ้ามันเท่ากันก็ใส่เครื่องหมายเท่ากันไปเลยครับเท่ากับปึ๊บปึ๊บ โอเคไหมง่ายนะครับ อีกข้อหนึ่งครับอีกข้อหนึ่ง ห้ากลายมาเป็นยี่สิบครับได้ครับห้าคูณ คูณอะไรลูก คูณสี่ครับอ่าสามสี่สิบสองห้าสี่ยี่สิบเด็กๆยี่สิบตัวส่วนเท่ากันยังเท่ากันแล้วหนูดูเฉพาะเลขด้านบนเลยครับสิบสองกับสิบเอ็ดชัดเจนมากสิบสองมากกว่าหันด้านอ้ามากๆครับ มาทางเลขมากๆครับก็คืออะไร สิบสองนั่นเองหัวแหลมๆชี้ไปทางเลขสิบเอ็ดโอเคไหมครับหน้านี้นะครับลองทำด้วยตัวเองนะครับลองทำด้วยตัวเอง ว่าทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูเบมช่วยอีกสองข้อโอเคไหมใจดีนะครับเดี๋ยวช่วยอีกสองข้อ เก้า กลายมาเป็นสิบแปดได้ครับโดยการคูณ คูณอะไร คูณสองนั่นเองครับเก้า สอง สิบแปด สิบคูณสองกลายเป็นยี่สิบ เก้าคูณสองกลายเป็นสิบแปดกลายเป็นยี่สิบส่วนสิบแปดเด็กๆครับยี่สิบส่วนสิบแปดกับยี่สิบเจ็ดส่วนสิบแปด อะไรมากกว่ากันครับยี่สิบเจ็ดมากกว่าถูกไหมครับยี่สิบเจ็ดย่อมมากกว่าอยู่แล้วก็จะหันด้าน R มากๆมาทางยี่สิบเจ็ดหันหัวแหลมๆไปทางเลขยี่สิบแค่นั้นเลยครับ จากนั้นครับเด็กๆดูต่อครับห้ากลายมาเป็นสามสิบได้ คูณอะไรครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ แสดงว่าต้องคูณด้วยหกครับ เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนเนาะ สาม หก สิบแปด ห้า หก สามสิบครับเด็กๆมันทำไมกันครับมันเท่ากันใส่เครื่องหมายเท่ากับไปเลยจบครับ โอเคไหมตัวนี้นะครับ นะฮะอ่าอุ้ยเด็กๆบอกว่าเดี๋ยวไม่ครึ่งครึ่งครับครูเปรมต้องช่วยหนูทำครึ่งหนึ่งหนูต้องทำอีกครึ่งหนึ่งได้ครับมีทั้งหมดสิบหกข้อครูเปรมจะช่วยแปดข้อนะครับ เก้าครับกลายมาเป็นสี่สิบห้าครับก็ต้องเป็นเก้าคูณอะไรลูกเก้า เก้าอะไรเก้า ห้านั่นเองอ่าเก้าคูณห้านั่นเองครับ เวลาคูณก็คูณข้างบนด้วย คูณเสร็จปั๊บห้า ห้า ยี่สิบห้าครับเก้า ห้า สี่สิบห้าเห็นชัดเจนว่าอะไรครับ ยี่สิบห้ามันน้อยกว่าเนาะหัวแหลมๆต้องชี้มาทางเลขยี่สิบห้าแน่นอนครับเพราะมันน้อยกว่าอ่ามากๆชี้ไปทางสามสิบหกเพราะสามสิบหกมากกว่ายี่สิบห้านั่นเองครับ ถัดไปครับ หกกลายเป็นสี่สิบสอง หกคูณอะไรครับได้สี่สิบสอง อ่าลองท่องซิหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสองครับอ่าก็คูณด้วยเจ็ดไปเลย อ่ะสี่ เจ็ดเท่าไหร่สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดส่วนสี่สิบสองครับเด็กๆเทียบเลยยี่สิบแปดส่วนสี่สิบสองกับสามสิบห้าส่วนสี่สิบสองอะไรมากกว่ากันครับ สามสิบห้ามากกว่าอ้ามากๆไปทางสามสิบห้าหัวแหลมๆชี้ไปทางตัวน้อยก็คือยี่สิบแปดครับอ่ะครูเปรมช่วยแล้วสองข้อครับ ที่เหลืออีกเอ่อช่วยแล้วแปดข้อครับที่เหลืออีกแปดข้อทำเองนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยในคาบนะครับไม่ต้องส่งแต่วันนี้การบ้านของครูเปรมก็คือขณะที่หนูเรียนครับครูเปรมจะให้หนูเซลฟี่ให้ครูเปรมหน่อยในขณะที่หนูกำลังนั่งเรียนนะครับโอเคไหมก็คือถ่ายรูปตอนขณะหนูนั่งเรียนให้ครูเปรมหน่อยนะครับเป็นแบบว่าการดูคลิปว่าหนูมาดูคลิปครูเปรมนะครับนั่นคือการเช็คชื่อโอเคไหม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ